ครับท่านไหนที่กำลังตกงานว่างงานนะครับ อยากมีรายได้นะครับ หรือว่าอยากทำรายได้เสริมนะครับควบคู่กับงานประจำนะครับ วันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันน้องใหม่ของคนไทยนะครับ ที่สามารถสร้างรายได้บนมือถือนะครับ มานำเสนอนะครับ
ฉลองยอดขายกำไรให้กับสมาชิกไปอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับแอปพลิเคชันใหญ่อย่าง ดรอปริช แอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่สอนสร้างรายได้ผ่านมือถือ แอปพลิเคชันที่รวมทั้งธุรกิจสุขภาพและความงาม โดยไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งของเอง มีระบบดูแลแบบ One Stop Service
สวัสดีครับ ผม Mr.PK นะครับตำแหน่ง BO จากบริษัท ดรอปริช Group นะครับ บริษัทของเรานะครับเป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับที่ทำแอปพลิเคชันเกี่ยวข้องกับอาหารเสริมความเสริมความงาม cosmetic แล้วก็สุขภาพนะครับ ครับตอนนี้นะครับแอปพลิเคชันเรานะครับเป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งนะครับที่สามารถสร้างรายได้ผ่านมือถือนะครับเป็นแอปแรกของคนไทยนะครับที่สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ โดยแค่ท่านนะครับแอปโหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วทำการลงทะเบียนนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านก็นำไปโปรโมทนะครับโปรโมทอะไรบ้างครับโปรโมทแค่สินค้ากับโปรโมทแอปพลิเคชันนะครับผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Instagram นะครับหรือว่าช่องทางต่างๆ ที่ท่านได้เล่นอยู่ทุกๆวันนะครับ จะดีกว่าไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ จากการเล่น Facebook หรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียแบบธรรมดาให้กลายเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชา พม่านะครับ มากกว่านะครับ2ล้านคนแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นต่ำนะครับที่สร้างรายได้ได้นะครับจะอยู่ประมาณ 300ถึง800 บาทนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความขยันของท่านด้วยนะครับ ครับแอปของเรานะครับสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับ Android นะครับ หรือแม้กระทั่ง Huawei Gallery นะครับถ้าเกิดว่าคุณดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน แล้วก็ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันในวันนี้นะครับ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับนำสินค้าออกไปใช้ฟรีนะครับ ทั้งหมด 8 แบรนด์นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ท่านยังจะได้คูปองส่วนลดในการช้อปปิ้งสินค้าผ่านแอปพลิเคชันของเรานะครับ ทั้งหมด 300 บาทสำหรับสิทธิพิเศษนะครับที่ผมได้พูดไปในวันนี้นะครับ ก็หมดเขตภายในวันนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ คลิกสนใจใต้คลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าทัก inbox เข้ามาได้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผม Mr.PK นะครับตำแหน่ง BO จากบริษัทดิฟกรุ๊ปนะครับ ก็ขอนำสิ่งดีๆนะครับ มาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบๆมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ เพราะว่าท่านจะมีแต่ได้กับได้นะครับ